นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 226 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารและก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยเนาะโดยมีราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 20-30 บาท ก็ขอบคุณมากๆเนาะโอเคครับเนื้อหากำลังเข้มข้นไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากพี่เล่งลั่วนะครับหรือฟานซุยเหวินของเรานั้นได้โชว์ปลดปล่อยร่างอวตารรูกุตระกายดอกบัว8กีบออกมาทำให้เราอัศวินดำนะครับถึงกับต้องล่าถอยออกไปสมแล้วนะครับที่เขาฟานซุยเหวินหรือเด้งลั่วนั้นเป็นชายในตำนานที่ถูกเล่าขานเปรียบประดุจดังฮีโร่ในหมู่ของอัศวินดำแห่งราชอาณาจักรและแล้วบัดนี้นะครับเมื่อทุกอย่างสงบลงพระเอกของเราก็ไม่รอช้าเตรียมตัวที่จะไปจับศิษย์คนทรยศศิษย์ลำดับที่7อย่างซือวู่หยาที่อยู่ ในแท่นบูชาหลักของสำนักแห่งความบริสุทธิ์หยวนเอ๋อนะครับที่ได้ยินและเห็นแบบนั้นก็กระโดดโลดเต้นไปมาด้วยความดีใจดูเหมือนว่านางนั้นจะมีความสุขมากที่ไม่ได้ กลับไปในจินถิงซานในตอนนี้นั่นเอง แต่มันไม่เร็วไปหน่อยงั้นเหรอที่จะพาฟานลี่เทียนและเล่งลัวไปที่แท่นบูชายก ไปที่แท่นบูชาหลักของสำนักแห่งความบริสุทธิ์ด้วยในวันนี้ไม่ใช่เพราะ พวกลู่โจนั้นกลัวสำนักแห่งความบริสุทธิ์หรอกในตอนนี้หมอฉีได้กลายเป็นเถ้าถ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำพังนั้นสำหรับสำนักแห่งความบริสุทธิ์แน่นอนครับไม่มีกำลังรบอะไรเหลืออีกต่อไปอยู่หงยี่รวมไปถึง7ยอดฝีมือของสำนักแห่งความบริสุทธิ์เองที่เป็นเหมือนกับปราการด่านสุดท้าย ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งนี้คือสิ่งที่จะต้อง ระมัดระวังก็โดนจัดการไปแทบที่จะเกือบหมด พูดง่ายๆก็คือสิ่งที่เป็นกังวลนั้นควรจะมีแค่สำนักอเวจีนั่นเองสำนักอเวจีนั้นยังคงอยู่ที่แท่นบูชาหลักของสำนักแห่งความบริสุทธิ์สี่สุดยอดผู้พิทักษ์ของสำนักอเวจีนั้นยังคงอยู่ที่นั่นใช่แล้วสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่นั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากพวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นยอดฝีมือมีข่าวลือว่าเจ้าสำนักอเวจีผู้ มีพลังวรยุทธ์ลึกล้ำอย่างยู่เฉิงไฮนั้นเป็นผู้ที่แข็งแกร่งพอๆกับผู้เป็นอาจารย์อย่างปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายอย่างจีเตียนเต้าถ้าหากเป็นการต่อสู้ตัวต่อตัวนะครับ แน่นอนยังไงซะสำนักอเวจีในตอนนี้นั้นก็มียอดฝีมือเฉลี่ยมากกว่าในส่วนของจินถิงซานลำพังลู่โจเพียงคนเดียวนั้นนะครับไม่สามารถรับมือยอดฝีมือทั้งหมดพร้อมกันทีเดียวหลายคนได้เป็นแน่แท้ยิ่งไปกว่านั้นนะครับมารพลังของจินถิงซานในตอนนี้เองก็ได้อ่อนแอลงถ้าหากเรียงลำดับความสำคัญนะครับ บอกได้เลยว่าตอนนี้นั้น จินถิงซานของเราควรที่จะรอให้ม่านพลังและ ขุมกำลังหลักฟื้นฟูเป็นตัวเลือกที่น่าจะเหมาะสมมากกว่า ชายชราทั้งสามนะครับได้พาเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเดินทางไป ไม่ว่าใครเห็นภาพนี้นะครับต้องรู้สึกแปลกใจ ทั้งสามได้เดินทางไปด้วยรถม้าลอยฟ้า ก็ชายชราทั้งสามในที่นี้ก็หมายถึงฟานลี่เทียนนะครับ จีเทียนเต้าหรือก็คือลู่โจแล้วก็เล่งลั่วนะครับหรือก็คือฟานซุยหวนส่วนเด็กตัวน้อยก็แน่นอนครับยวนเอ๋อตัวน้อยของเรานั่นเองฟานลี่เทียนได้พูดขึ้นเฮ้อข้าไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ เรื่องอะไรกัน ข้าเข้าใจว่าท่านพยายามจะเก็บกวาดเรื่องของจินถิงซานแต่ถึงแบบนั้นอยู่เฉิงไฮนะก็เป็นยอดฝีมือด้วยพลังวรยุทธ์ของเขานะท่านคนเดียวจะปราบเขาลงคงไม่ใช่เรื่องง่ายฟานลี่เทียนได้พูดออกมาเฮ้อพระเอกของเรานั้นนะครับพูดสวนกลับมาในทันทีข้ารู้ดีว่าตัวข้ากำลังทำอะไรอยู่ เล่งลัวนั้นนะครับเมื่อได้ยินฟานลี่เทียนพูดกับลู่โจเช่นนั้นเขาพูดออกมาอย่างไม่พอใจเฮ้เจ้าน่ะกำลังลังเลที่จะไปสำนักแห่งความบริสุทธิ์อย่างนั้นสินะเจ้าก็เลยหาข้ออ้างนั่นนี่เพื่อที่จะไม่ต้องไปที่นั่น น้อยในเล่งลั่วเจ้าเองก็คงรู้สึกอึดอัดสินะถ้าหากไม่ได้พูดให้ร้ายข้าฟานลี่เทียนข้าพยายามจะสอนให้เจ้าเผชิญหน้ากับความกลัวแทนที่จะหนีบัดนี้นะครับสองผู้อาวุโสของจินจิงซานก็ได้เถียงกันเองเสียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บางทีพวกเขาอาจจะทะเลาะกันบ่อยจนเกินไปนะครับคนอื่นๆที่เห็นแบบนั้นเลยไม่สนใจพวกเขารู้สึกคุ้นชินกับการทะเลาะของทั้งสองคนนี้ไปแล้วลู่โจเหลือบมองไปที่ฟานทรงนะครับที่นอนอยู่บนรถม้าก่อนจะพูดขึ้นเจ้าเย่เจ้านะ พาเขากลับไปซะไปเจอนะครับได้บินลงมาจากท้องฟ้า และแล้วในเวลานี้นะครับเมื่อฟานลี่เทียนมองเห็นไปเจอเขาก็หยุดทะเลาะกับเล่งลั่วในทันทีดวงตาของเขาเบิกกว้างราวกับเห็นสมบัติล้ำค่าที่อยู่ตรงหน้าลำตัวของไปเจอนั้นล้อมรอบไปด้วยพลังอันเป็นมงคลนี่คงเป็นอีกหนึ่งสัตว์ขี่ในตำนานของลู่โจใช่แล้วครับก่อนหน้านี้นั้นบีเอียนก็ได้ออกมาให้กับสองยอดฝีมือนี้ได้เห็นนาทีนี้ตัวต่อมาก็เป็นไปเจอนั่นเองผู้ฝึกยุทธบางคนนั้นนะครับที่มีอายุไขไปชั่วชีวิตร้อยปีพันปียังไม่มีโอกาสเห็นสัตว์ขี่ในตำนานสักตัวเดียวแต่เมื่อเขาคนนั้นมาอยู่ที่จินติงซานแห่งนี้นั้นการเห็นสัตว์ขี่ในตำนานนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาทั้งสองคนนะครับไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าลู่โจนั้นจะมีสัตว์ขี่ในตำนานถึง2ตัวแบบนี้ ในทางกลับกันนะครับยังไงซะเล่งลัวเขาดูสงบกว่ามากภาพในความทรงจำก็ตอนที่เขานั้นได้ต่อสู้กับ พวก10คนทรงนะครับยังคงตาตึงอยู่ในหัวใจของเขาเขาจำได้ดีนะครับวันที่พระเอกของเรานั้นยัดเยียดความปราชัยให้กับ10มหายอดฝีมือในตำนานอย่าง10คนทรงรุ่นตำนานเนาะ และแน่นอนครับในตอนนั้นเองพลังแห่งความมงคลอันยิ่งใหญ่ของไปเจอที่ได้แสดงออกมานั้นมันเป็นอะไรที่บอกได้เลยว่า ดูเหนือล้ำยิ่งกว่าสัตว์ขี่ในตำนานทั่วๆไปที่จะทำได้ฟานลี่เทียนได้ถามออกมาโอ้ท่านนั้นได้ไปเจอมาจากไหนกันตามตำนานว่าเอาไว้การที่จะทำให้ไปเจอนั้นเชื่องได้เป็นอะไรที่ยากมากนอกจากนี้การจะหามันเจอนั้นต้องไปเจอที่ป่าแห่งม่านหมอกบอกได้เลยว่าสิ่งนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลย ไปเจออย่างนั้นเลยลู่โจของเรารูปเขานะครับตัวเขานั้นถอนหายใจก่อนจะพูดออกมาเฮ้อข้าได้มันมาเพราะความโชคดีเพราะแบบนั้นมันจึงไม่มีอะไรสำคัญที่จะพูดถึงเฮ้อดูเหมือนว่าท่านนั้นถ่อมตัวมากเกินไปแล้วใครก็ตามนะครับที่ทำให้ไปเจอเชื่องได้ คนคนนั้นจะต้องแข็งแกร่งมากแน่มีข่าวลือว่าไปเจอนั้นสามารถเข้าใจภาษาของมนุษย์ได้ มันสามารถเข้าใจความรู้สึกของสิ่งมีชีวิตได้นี่เป็นเรื่องจริงสินะหยวนเอ๋อนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบแทนผู้เป็นอาจารย์ ข้าเองก็ไม่รู้หรอกนะแต่เท่าที่รู้นะไปเจอแข็งแกร่งมากมันเป็นความจริงอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับที่ตัวของไปเจอสามารถปลดปล่อยพลังอันเป็นมงคลที่สามารถยับยั้งพลังเวทมนต์คาถาของ10คนทรงในตำนานได้ไปเจอตอนนี้อยู่ข้างๆกับรถม้านะครับเจ้าเยได้ ใช้พลังของนางนะครับก่อนที่จะยกตัวฟานสงและกระโดดขึ้นไปบนไปเจอพระเอกของเราโบกมือเลยทันทีเอาล่ะไปได้แล้วไปเจอได้เคลื่อนตัวนะครับผ่านหมู่เมฆอย่างรวดเร็วและหายไปในชั่วพริบตาในแง่ของความเร็วนะครับไปเจอเป็นสัตว์ขี่ที่มีความเร็วยิ่งกว่ารถม้าลอยฟ้าเสียอีกข้อเสียของสัตว์ขี่อย่างไปเจอนั้นนะครับมีเพียงอย่างเดียวคือความสามารถในการบรรทุกหรือก็คือบรรทุกคนได้จำนวนน้อยนั่นเองฟานลีเทียนนะครับบัดนี้เขาจ้องมองไปที่ไปเจอจนสุดสายตาหลังจากนั้นนะครับตัวเขาก็ได้ถอนหายใจออกมาจนไม่พูดอะไรตัวเขานั้นได้หันไปทำความเคารพลู่โจเล็กน้อยตัวเขาเขินอายเหลือเกินนะครับที่จะพูดคำชมไปที่จีเทียนเต้าเนื่องจากตัวเขาเองก็อายุปูนนี้แล้วเพราะแบบนั้นมันคงดีกว่าที่ตัวเขาไม่พูดอะไรออกมาตัวเขาได้แต่ยกขวดเหล้านะครับก่อนจะมองและดื่มมันต่อไปตวนมู่เซิงยังคงควบคุมพังงารถต่อไปท่านอาจารย์พวกเราจะไปแท่นบูชาของสำนักแห่งความบริสุทธิ์สินะขอรับลู่โจเหลือบมองไปที่ตวนมู่เซิงก่อนจะตอบกลับมาทำไมเจ้าสงสัยอะไรในคำสั่งข้าอย่างนั้นเหรอ ศิษย์มิข้าขอรับศิษย์จะมุ่งรถไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ ลู่โจเหลือบมองไปที่สถานะของตัวเองนะครับ และแล้วในเวลานี้นะครับมันก็ได้แสดงโชว์สถานะ ของที่เหลือก็คือการ์ดโจมตีของเพชฌฆาต3ใบการ์ดป้องกันไร้ที่ติ4ใบการ์ดประกันชีวิต7ใบการ์ดกรงผนึกกักขังแบบธรรมดา4ใบเครื่องรางขัดเกลา1ใบการ์ดระเบิดจุดสุดยอดของจีเทียนเต้า1ใบการ์ดรักษาฉุกเฉิน3ใบและการ์ดรักษาฉุกเฉินโฉมใหม่3ใบไปเจอบีเอียนแต่หากลู่โจใช้ของทั้งหมดนี้นะครับจัดการกับศิษย์ทรยศมันคงเป็นอะไรที่ง่ายกว่ามากตัวเขานั้นนะครับต้องคิดเรื่องนี้เรื่องที่จะจัดการกับลูกศิษย์ทรยศให้ดียู่เฉิงไห่ยู่ฉางหลงและซือวูหยาทั้ง3คนนี้ล้วนแล้วแต่เป็นยอดฝีมือนะครับลู่โจจะจับพวกเขาให้ได้ก่อนที่ ลู่โจนั้นจะต้องจับพวกเขาให้ได้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องที่จะทำให้พวกเขายอมจำนนนั้นคอยว่ากันที่หลัง เนื่องจากลู่โจมีการระเบิดจุดสุดยอดของพลังอยู่นะครับ เพราะแบบนั้นตัวเขาจึงมั่นใจ ยังไงซะอยู่เฉิงไห่เองนะครับ ต่อให้แข็งแกร่งแค่ไหนแต่เขาก็มิอาจที่จะมัดเทียบได้กับ10หมายอดฝีมือฝ่ายคุณธรรมรวมกันนั่นแหละ ซึ่งพระเอกของเราก็เคยใช้การ์ดระเบิดจุดสุดยอดพลังของจีเทียนเต้าเอาชนะ และยัดเยียดความปราชัยให้กับ10มหายอดฝีมือฝ่ายคุณธรรมมาแล้ว เพราะแบบนี้พระเอกของเราจึงไม่กลัวนั่นเอง เนื่องจาก <coughs> ในเวลานี้นะครับรถม้าก็ได้เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง มันได้พุ่งผ่านหมู่เมฆและอากาศนะครับตรงไปที่สำนักแห่งความบริสุทธิ์ เฮ้อข้าต้องขอโทษด้วยนะศิษย์น้องเด็ก จับให้แน่นๆล่ะตวนมู่เซิงได้พูดขึ้น ไม่เป็นไรศิษย์พี่ข้ารู้สึกสนุกมากกว่า ในฝั่งของยวนเอ๋อนะครับ เหมือนกับนั่งเรือโต้คลื่นกันเลยทีเดียวนางนั้นกลับเพลิดเพลินกับ รถม้าที่โยกเยกไปมานี้ ไม่มีชายชราคนไหนนะครับ ที่ตื่นเต้นเหมือนกับยวนเอ๋อรถม้ายังคงพุ่งไปด้วยความเร็วนะครับ ตลอดการเดินทาง รถม้าลอยฟ้านั้น ก็ได้มุ่งตรงไปที่ทิศทางของศาลที่ตั้งศาลาศาลที่ตั้งของ ในส่วนสำนักแห่งความบริสุทธิ์นั่นเอง ในขณะเดียวกันนะครับ ที่แท่นบูชาหลักแห่งสำนักความบริสุทธิ์ภาพนั้นได้ตัดมา บัดนี้แท่นบูชาหลักในตอนนี้เต็มไปด้วยเลือด มีอาวุธถูกทิ้งอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งนะครับ มันเป็นภาพแห่งหายนะอย่างไม่ต้องสงสัย นี่คือภาพแห่งความตายนะครับ ไม่สามารถเลยที่คนคนหนึ่งนั้นจะจินตนาการถึงภาพนี้ได้ ครั้งหนึ่งนะครับ ตัวทีครับ ครึ่งหนึ่งของยอดฝีมือทั้ง7นะครับ ได้กลายเป็นตอตะโกรถม้าลอยฟ้าขนาดมหึมานะครับ ได้บินมาเหนือแท่นบูชาหลัก ผู้ฝึกยุทธหลายสิบคนนะครับ ที่ยืนอยู่นั้น บัดนี้ได้จ้องมองก่อนที่จะหันไปยังท้องฟ้าทางทิศตะวันตก ที่ตรงนั้นเองมีคนทั้งสี่กำลังยืนอยู่ พวกเขาต่างก็สวมเสื้อคลุมที่ดูหลากสี ในบรรยากาศที่เงียบสงบใช่แล้วครับ นี่คือหยางเหยียนโถงวิหกสายฟ้า เขานั้นนะครับไม่สามารถรอคอยอีกต่อไปได้แล้ว เฮ้ย นั่นมัน ปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายตัวจริงๆ อย่างนั้นเหรอ ในส่วนของหัวจงหยางนะครับ ได้มองไปที่เขาก่อนจะพูดอย่างจริงจัง ระวังคำพูดของตัวเจ้าเอาไว้ ถ้าหากท่านเจ้าสำนักมาได้ยินเจ้าถูกทำโทษแน่ ในฝั่งของไปยู่ชิงได้พูดขึ้น เฮ้อท่านผู้อาวุโสได้ไปที่แม่น้ำเรียวบางแล้ว ด้วยอารมณ์ที่ท่านผู้อาวุโสมี หมอฉีนั้นคงไม่รอดแน่ แต่ยังไงก็ตาม กำลังเสริมจากพระราชสำนักเองก็คอยหนุนหม่อฉีอยู่เหวยสู้หยานยังมียอดฝีมืออยู่เคียงข้างกาย ท่านผู้อาวุโสนั้นจะต้องเจออุปสรรคกว่าที่จะเอาตัวรอดมาถึงที่นี่ได้ เฮ้อ ข้ากลัวว่าหม่อฉีนั้น จะไม่คาดคิดว่าตัวเองต้องมาตายเพราะฝีมือของท่านผู้อาวุโสหลังจากที่รอดพ้นเงื้อมมือของพวกเรามาแล้วน่ะสิ คนอื่นๆได้ยินแบบนั้นนะครับต่างก็พยักหน้าออกมาอย่างเห็นด้วยเฮ้อท่านเจ้าสำนักนั้นดูเหมือนว่าจะเชื่อใจศิษย์น้องเจ็ดของเขามากถ้าหากศิษย์คนที่เจ็ดของจินติงซานบอกว่าท่านผู้อาวุโสจีเซียนเต้าจะมาท่านผู้อาวุโสต้องมาแน่นอนหัวจงหยางนั้นมั่นใจมากหีทำไมเขามั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้อเจ้าลืมไปแล้วอย่างนั้นเหรอเจ้าจำได้ไหมว่าเจ้าถูกลงโทษยังไงก่อนหน้านี้อย่าดูถูกคนคนนั้นเลยอย่าได้ดูถูกศิษย์ของจินถิงซานหัวจงหยางได้พูดต่อ ถ้าหากท่านผู้อาวุโสไม่ได้แก่ชราไปข้าไม่คิดว่าตัวเขานั้นจะอ่อนแอไปกว่าพวกเราได้หรอก จำเอาไว้ล่ะพวกเรานั้นมีหน้าที่แค่ซื้อเวลาให้กับท่านเจ้าสำนักให้ได้มากที่สุดหากท่านผู้อาวุโสจีเทียนเต้ามาที่นี่อยู่หงยีนะครับและคนอื่นๆก็ได้พยักหน้าเฮ้อข้าหวังว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเราทั้งสี่ละนะแต่หากพวกเราทำอะไรไม่ได้จริงๆทางที่ดีที่สุดพวกเราก็คือต้องเลือกที่จะหนีกันเถอะทั้งสี่ต่างจ้องมองหน้ากันนะครับและทุกคนเห็นเป็นเสียงเดียวกันพวกเขาเชื่อว่าการหนีจากปรมาจารย์จอมหมาวายร้ายอันดับหนึ่งของโลกนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอายพวกเขาทั้งสี่ยังคงพูดคุยต่อไปนะครับในขณะที่รถม้าล่องเมฆานั้นปรากฏตัวขึ้นมาบนท้องฟ้าหัวจงหยางรถได้มองไปที่รถม้าก่อนที่จะพูดขึ้นเฮ้อพวกเขามาแล้วไปยูชิงนะครับดูประหลาดใจเป็นอย่างมากเฮ้นี่พวกเขาจัดการกับกองกำลังเสริมของพระราชสำนักเร็วขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ นี่สินะนี่คือรถม้าล่องเมฆาของจินถิงซานไม่ผิดแน่รีบแจ้งเจ้าสำนักและยอดฝีมือเร็วเข้าบอกให้พวกเขารีบเคลื่อนไหวและเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้มันจบไปที่ประโยคเมื่อกี้เลยเนาะ ในตอนหน้ามาดูกันนะครับว่าไอสี่สุดยอดผู้พิทักษ์เนี่ยมันจะรับมือและถ่วงเวลากับลู่โจเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนก็อย่างที่เราเห็นนะครับยังไงให้วัดกันก็สู้พระเอกของเราไม่ได้หรอกมั้งนะ เพราะว่าพระเอกของเรามีการ์ดระเบิดสุดยอด พลังของจีเทียนเต้าอยู่แต่ขีดเส้นใต้ตรงคำว่าถ่วงเวลาเนาะไม่รู้เหมือนกันว่ายู่เฉิงไห่เนี่ยมันวางแผนที่จะทำอะไรกับสำนักแห่งความบริสุทธิ์มาหาคำตอบกันในตอนหน้านะครับแม่เข้มข้นขึ้นอีก เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะ หัวจงหยางนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดใน4สุดยอดผู้พิทักษ์ทั้ง4นะครับผมค่อนข้างชอบชายคนนี้มากเขาคือเจ้าแห่งโถงมังกรฟ้านั่นเองแต่ละคนเนี่ยน่าจะเท่เนาะเพราะว่าทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นยอดฝีมือที่มีพลังร่างอวตารดอกบัวโอ้ย6-7 กลีบไหมถ้าจำไม่ผิดนั่นแหละครับในตอนหน้ามาดูกันว่าจะได้ฉะกันหรือเปล่าและถ้าฉะกันจริงๆเนี่ยพระเอกของเราตัวคนเดียวจะไหวและจะรับมือแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ยังไงเพราะว่าฟานซุยเหวินเนี่ย กับในส่วนของฟานลี่เทียนเนี่ยมันยังบาดเจ็บสาหัสผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมพระเอกไม่ยอมมอบดอกแมกโนเลียสีดำหรือว่าไอ้การ์ด ฟื้นคืนพลังแบบ 100% ให้ไอ้พวกนี้สักทีเนาะเพราะว่าพระเอกเองก็ยอมรับคนทั้งสองเป็นผู้อาวุโสของจินจิงซานอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพระเอกของเราดูเหมือนว่าจะประทับใจในส่วนของฟานซุยเหวินเป็นอย่างมากก่อนนั่นแหละครับเดี๋ยวมาหาคำตอบกันในตอนหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ